นายกเศรษฐาเยือนญี่ปุ่น สิบสี่ถึงสิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ เดินหน้าเสริมสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะครับ สร้างงานเพิ่มเงินให้คนไทยนะครับ ซึ่งภารกิจสำคัญของนายกเศรษฐาก็คือเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษ เพื่อฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่น พบนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น หารือสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่น หารือประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่น และหารือบริษัทเอกชนสำคัญระดับโลกของญี่ปุ่นนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อกระชับความร่วมมือนะครับ ต่อยอดการค้าการลงทุนระหว่างกันนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นถือเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในประเทศไทยนะครับ และช่วยผลักดันช่วยต่อยอดเศรษฐกิจสร้างงานเพิ่มเงินให้คนไทยมาโดยตลอดนะครับ ตรงนี้นายกเศรษฐาก็จะไปต่อยอดให้มีการเสริมสร้างความร่วมมือเพิ่มมากขึ้นระหว่างไทยญี่ปุ่นนะครับ สิบสี่ถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ครับ